สวัสดีครับอยู่กับ เก้าเก้า การเกษตรฮะวันนี้นะครับเราจะมาพูดเรื่องของท่อกันนะ วันนี้เราจะมาดูกันก่อนว่าท่อที่ใช้กับปั๊มน้ำของเรานะใช้ในงานเกษตรนะครับมีท่อหลักๆก็จะมีเป็นสองรูปแบบนะครับนะเป็นท่อ พี วี ซี นะครับแล้วก็ท่ออ่า พี อี นะครับหรือ HDPE ที่เพื่อนๆรู้จักนะครับพี่ๆรู้จักนะ แต่เดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนวันนี้มาเริ่มกันที่ท่ออ่า HDPE ก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับนะแล้วก็คุณสมบัติเป็นยังไงบ้างนะครับมาเดี๋ยวมาฟังกันครับ ครับผมนะสำหรับท่อ พี อี หรือ HDPE นะครับที่เพื่อนๆเห็นกันเยอะแยะเลยก็จะมีประมาณสามสีนะฮะสีส้มนะครับนะแถบสีส้มใช่ไหมแล้วก็แถบสีขาวนะครับแล้วก็แถบสีฟ้าแต่ละแถบเนี่ยต่างกันยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับครับผมแต่ละสีเขาก็จะมีค่า พี เอ็น กับ พี อี ต่างกันนะฮะ อ่าเริ่มแถบสีส้มครับแถบสีส้มเนี่ยเขาก็จะเหมาะกับงานประเภทงานเกษตรกรรมนะครับนะแล้วก็งานพวกร้อยสายไฟต่างๆสายเคเบิลต่างๆนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสามารถรับแรงดันน้ำได้ตั้งแต่ สี่ถึง หกจุดสาม บาร์นะครับในแถบสีส้มนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้งานได้นานและก็ไม่เป็นตะไคร่ในท่อด้วยนะครับผมมาดูในส่วนที่สองครับแถบสีขาวฮะแถบสีขาวก็จะพบเจอกันในงานเกษตรเช่นเดียวกันนะครับนะ เช่นงานพวกเทปน้ำหยดวาล์วน้ำหยดอัดพวกมินิสปริงเกอร์นะครับผมนะก็จะพบเจอแถบสีขาวนะครับซึ่งแถบสีขาวเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น LDPE นะครับ และก็สามารถรับแรงดันน้ำได้ สามจุดสอง บาร์นะครับนะตัวนี้ก็เหมาะกับงานไม่ใหญ่มากนะครับไม่ใหญ่มากมีสารป้องกัน ยู วี ด้วยนะฮะทำให้อายุการใช้งานสามารถใช้งานได้ยาวนานเช่นเดียวกันครับ มาอีกสีหนึ่งนะครับอันนี้ก็พบเจอกันบ่อยมากนะครับนะเป็นท่อ HDPE แถบสีฟ้านะครับตัวนี้บอกเลยนะเขาจะมีค่า พี เอ็น ตั้งแต่สี่จนถึงสิบนะครับนะก็คือค่า พี เอ็น คือสมมติค่า พี เอ็น สี่ ก็คือทนแรงดันได้สี่บาร์นะครับส่วน พี อี นะครับนะ พี อี คือค่าแรงกดทับฮะตัวนี้ค่อนข้างดีนะลูกค้าพบกันในงานเกษตรเช่นเดียวกันหรือจะเป็นงานอ่ายัดท่อไปใต้ถนนนะครับเพราะว่าตัวสีน้ำเงินนะครับนะส่วนมากนะครับจะรับแรงกดทับได้ดีนะครับนะถ้าค่า พี อี เขาจะรับแรงกดทับได้ดีนะทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเรารู้ค่า พี เอ็น ค่า พี อี เนี่ยแล้วก็ชนิดท่อแต่ละประเภทเนี่ยเราก็จะสามารถเลือกนะครับนะเลือกท่อที่เหมาะสมกับเนื้องานนะครับทำให้ยืดอายุการใช้งานนะครับและไม่ต้องเปลี่ยนท่อบ่อยอีกด้วยครับ และความพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะครับนะเรียกว่าเป็นข้อดีดีกว่านะครับนะของแถบสีน้ำเงินเนี่ยหรือแถบสีฟ้านะครับตัวนี้เขาทนแรงดันได้ถึงยี่สิบห้าบาร์นะครับและที่สำคัญน้ำหนักเบาด้วยนะครับและก็จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับพี่ๆเวลาพี่ๆเอาไปใช้บางทีจะเคยเจอไหม พอม้วนออกเอาท่อบิดนะครับท่อแบบเหมือนบีบพับนะครับนะตรงนี้แก้ไม่ยากครับพี่ๆนะไม่ต้องตกใจไปนะฮะเพียงนำท่อไปตากแดดนะครับแดดแรงๆหน่อยช่วงเก้าโมงสิบโมงนะครับนะเพื่อให้ความร้อนสัมผัสกับผิวท่อและตัวท่อมันคืนตัวนะครับเป็นทิกเก็ตความรู้เล็กๆน้อยๆฮะถ้ารู้แบบนี้แล้วก็เลือกใช้กันให้ถูกประเภทนะครับ สำหรับวันนี้ เก้าเก้า นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับสาระความรู้นะครับพี่ๆนะ แล้ววันหลังเนี่ยถ้าเรามีอะไรดีๆมาอัปเดตฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ